ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่สองกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยตู้นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยพลังใหม่ให้แล้วนะครับท่านสามารถดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามผมมวยหูเมธานะครับช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทางนะครับ Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีนะครับสี่ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธาขอฝากไว้นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เหมือนเดิมนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับอ่ะเรามาเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองค่ำคืนนี้กันเลยนะครับคู่แรกด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้ครับจะเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับค่ำคืนนี้มีแข่งกันสองคู่นะครับคู่แรกจะเป็นการเจอกันนะครับระหว่างทางนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเจ้าบุญทุ่มของประเทศฝรั่งเศสนะครับจ่าฝูงฟุตบอลลีกเอิงจะเปิดสนามปาร์คเดอแฟรงค์นะครับรับมือกับทางนะครับ ทีมนะครับฟอร์มแกร่งฟอร์มแรงนะครับก็คือทางบาร์เซโลนาครับยอดทีมแกร่งนะครับจากประเทศนะครับสเปนนะครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้ครับทาง ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับกับทางนะครับบาร์เซโลนานั้นจะเริ่มทำการแข่งขันในช่วงเวลาตีสองของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านนะครับทางปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นครับก็มีทางหลุยส์เอลิเก้คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนทางบาร์เซโลนานั้นก็มีทางซาบี้เฮร์นันเดสคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านนะครับถือว่าผลงานดีห้านัดหลังสุดนะครับมีชนะสี่เสมอไปหนึ่งล่าสุดนี่ก็พักนักเตะครับยกชุดนะครับเสมอกับทางไกลมองฟุตในฟุตบอลลีกเอิงมาที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางผู้มาเยือนนะครับทางบาร์เซโลนาผลงานห้านัดหลังสุดมีชนะสี่เสมอไปหนึ่งนะครับล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางลาสพามัสมา หนึ่งศูนย์ นะครับฟุตบอลคู่นี้ระหว่างทางปารีสแซงต์แชร์แมงกับทางบาร์เซโลนานั้นราคาเด็ดเปิดทางเจ้าบ้านทางปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเจาะลึกกับในด้านของรายละเอียดนะครับรายชื่อนักเตะนะครับรวมถึงในด้านของ กลยุทธ์การวางหมากของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมว่าได้ใช้ line up นักเตะแผนกลยุทธ์แผนไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเจ้าบ้านครับก็คือทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับด้านของวันนี้ทางหลุยส์เอนริเก้นะครับวันนี้ใช้ line up นักเตะครับหน้าสามครับกลยุทธ์ สี่ สาม สาม เน้นหน้าสามตัว line up วันนี้นะครับผู้รักษาประตูจะมาทางจานลูจิดอมมาลุมาผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีนะครับยืนเฝ้าเสาครับให้ทางปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้นะครับสี่ปราการหลังแผง back four ครับจะวางทางเจ้าครับมากินเยสกับทางเจ้ามิลานซากิเนียนะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะเป็นทางเจ้าครับวารานซาอีเอเมรี่นะครับวิงแบ็กฝั่งขวาครับวันนี้จะวางทางเจ้านะครับนีโน่เมนเดสนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ครับของทางครับเจ้าบ้าน ทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้ามานูเอลครับอูเตเก้นะครับกับทางเจ้าวาตินย่าครับและทางเจ้าลีคังอินนะครับในด้านของวันนี้นะครับเป็นสามแดนกลางของทาง ปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้กองหน้าสามตัวครับจะส่งทางเจ้าครับอุสมานเดมเบเล่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับจานซาโรรามอสครับและวันนี้อีกหนึ่งนักเตะก็คือทางคีเลียนเอ็มบัปเบ้ครับดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับโดยจากการจัดทัพไปด้านของวันนี้ถือว่าเป็นชุดใหญ่ครับของทางเจ้าบ้านทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับอ่ะต่อไปครับข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมทางผู้มาเยือนกันบ้างก็คือทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางซาบี้แฮร์นันเดสเฮดโค้ชของทางบาร์เซโลนาครับไปด้านของวันนี้นะครับใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ สี่ สาม สาม เน้นหน้าสามตัวโอ้ฟุตบอลคู่นี้นี่เปิดหน้าแรกกันนะครับวันนี้บา ผู้มาเยือนก็คือทานครับบาร์เซโลนาใช้หน้าสามเจ้าบ้านครับปารีสแซงต์แชร์แมงก็ใช้หน้าสามคู่บวกคู่นี้นี่ถือว่ายิงกันเยอะแน่นอนเรื่องของฟุตบอลคู่นี้อ่ะเดี๋ยวมาดูการจัดทัพของทางบาร์เซโลนากันนะครับสำหรับการจัดทัพของทางบาร์เซโลนาครับในด้านของวันนี้ผู้รักษาประตูจะวางทางเจ้ามาร์คอังเดนะครับสเตเกนยืนเฝ้าเสาให้ทางบาร์เซโลนาสี่ประการหลังแผง back four ครับจะวางทางเจ้าเปาครับคูบาซี่กับทางเจ้าโคนันอาราโฮจะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าชูดนะครับคุนเด้นะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเซานะครับการเซโร่นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางเจ้ามนทุ่มบาร์เซโลนาผู้มาเยือนนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะมาทางเจ้าแฟรงกี้เดยองครับกับทางเจ้าอันคลายกูโดกันนะครับรวมถึงในด้านของทางเจ้าเฟลิกโลเปสนะครับก็เป็นสามแดนกลางของทางผู้มาเยือนทางบาร์เซโลนาวันนี้สามประสานแดนหน้าจะส่งทางเจ้ารามานยามัสนะครับตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองจะเป็นทางเจ้าลาฟินยาและอีกหนึ่งนักเตะก็คือทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ดาวเตะทีมชาติโปแลนด์นะครับฟุตบอลคู่นี้ครับถือว่าเป็นฟุตบอลที่ฟอร์มสดฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับสิบเก้านัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านทางปารีสแซงต์แชร์แมงถือว่าไร้พ่ายส่วนทางบาร์เซโลนาครับก็ถือว่าผลงานดีครับไร้พ่ายเช่นกันนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองท่านั้นผมไม่ได้ของฟุตบอลคู่นี้ต้องยอมรับนะครับว่าการคุมทีมของทางหลุยส์เอนริเก้ครับกับในด้านของสิบเก้านัดหลังสุดไร้พ่ายถือว่าผลงานไม่ธรรมดาส่วนทางบาร์เซโลนาก็ถือว่าผลงานดีครับกับทางบาร์เซโลนาแต่ว่าในด้านของทางบาร์เซโลนาในของฟุตบอลรายการนี้ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเกมนอกบ้านนี่ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเกมนอกบ้านนะครับถึงจะมีสิบเอ็ดนัดหลังสุดนะครับที่ผลงานดีก็จริงแต่ว่าเกมนอกบ้านผมยังดูว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับราคา rate เปิดทางครับปารีสเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนตัวผมเมธาครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้ผมเมธาครับรักชอบทางครับ เจ้าบ้านทางปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้จะเปิดสนามสตาร์ดเดอะแฟรงค์ครับสามารถเฉือนชนะทางบาร์เซโลนาไปได้ฟุตบอลคู่แรกครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนนี้ผมเมธาขอชี้ไปทางท่านต่อก็คือทางปารีสแซงต์แชร์แมงกับไปด้านของฟุตบอลคู่แรกวันนี้นะครับ ส่วนคู่ที่สองครับเป็นเรื่องของวันนี้เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางดอร์ทมุนด์นะครับฟุตบอลคู่นี้ครับทางแอตมาดริดเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับลบห้าดูว่าไม่น่าต่อครับเพราะแอตมาดริดในนักเตะส่วนใหญ่เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์นะครับและมีอายุเยอะส่วนทางดอร์ทมุนด์นี่เขายกขุนพลมาด้วยความพร้อมที่สมบูรณ์มากๆนะครับและที่สำคัญเป็นนักเตะพลังหนุ่มวิ่งสู้ฟัดด้วยนะครับฟุตบอลคู่นี้ราคาติดทางแอตมาดริดเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกวันนี้ไม่น่าต่อครับวันนี้ให้ลองครับที่ทางเสือเหลืองเดเรียเซียนดอร์ทมุนด์นะครับยอดทีมแกร่งจากประเทศเยอรมันนะครับวันนี้ให้ลองครับที่ทางเจ้าเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเป็นเรื่องของฟุตบอลคู่ที่สองวันนี้นะครับส่วนเรื่องของฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพค่ำคืนนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับระหว่างทางอิปสวิชทาวน์วันนี้เปิดบ้านเจอกับทางวัตฟอร์ดคู่นี้นะครับให้ลองครับที่ทางวัตฟอร์ดนะครับคู่ต่อมาครับเฮาซิตี้วันนี้เปิดบ้านเจอกับทางมิดเดิลสโบฟุตบอลคู่นี้รองไปที่ทางมิดเดิลสโบราคาปอปอลองที่ทางมิดเดิลสโบคู่ต่อมาครับเบอร์มิงแฮมวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางคาร์ดิฟนะครับฟุตบอลคู่นี้ให้ลองครับที่ทางคาร์ดิฟนะครับและคู่ต่อมาครับบริสตอลซิตี้วันนี้เปิดบ้านเจอกับทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์บอลรองและคู่ต่อมานะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับวันนี้เจอกับทางลอตเตอร์แฮมวันนี้จัดไปครับที่ทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและคู่สุดท้ายท้ายสุดหงขาวสวอนซีวันนี้เปิดบ้านครับเจอกับทางชันปันมอสโต๊กซิตี้วันนี้จัดไปครับที่ทางสโต๊กซิตี้กับเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับอ่ะในเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับวันนี้คู่หนึ่งนะครับผมชอบทาง ปารีสแซงต์แชร์แมงคู่สองผมชอบทางดอร์ทมุนด์นะครับคู่ที่สามชอบวัตฟอร์ดคู่ที่สี่ชอบมิดเดิลสโบนะครับคู่ที่ห้านะครับผมชอบทางคาร์ดิฟนะครับและคู่ที่หกนะครับวันนี้ผมชอบทางนะครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนและคู่ที่เจ็ดผมชอบทางสโต๊กกับไปด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆเจ็ดคู่กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์จากผมมวยหูเมธานะครับวันนี้ขอท่านโชคดีมีความสุขเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมเมธาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ